พี่น้องครับเคยถามตัวเองหรือเจอคำถามไหมว่าพระเจ้าที่เรารู้จักคือใครพระเจ้าที่เราเชื่อเป็นแบบไหนในหลักข้อเชื่อของคริสเตียนมันมีอะไรบ้างเราเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระเจ้าแห่งตรีเอกนุภาพ Trinity แปลว่าอะไรตรีเอกนุภาพ3รวมเป็น1ในพระคัมภีร์ข้อ1ก็คือมัทธิวบทที่28ข้อ19ที่นั่นบอกว่าให้เขารับบัพติศมาในพระนามพระ ดังๆ1 2 3พระชื่อที่1นะชื่อที่2ชื่อที่3เรามี3บุคคลเอ๊ะ คำถามก็คือ เรามีพระเจ้า3พระเจ้า จริงไหม เรามาดูชื่อพระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณคือใครเอ้ยคุณมีพระเจ้า3องค์นี่ เราไม่ได้มีพระเจ้า3องค์เรามีพระเจ้าองค์เดียวและในพระเจ้าองค์เดียวเรามี3บุคคลพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้ง3บุคคลนี้คือพระเจ้าองค์เดียว ทุกอย่างที่เป็นหลักข้อเชื่อของคริสเตียนคือพระคัมภีร์อัลฟาคืออะไรตัวเริ่มต้นตัวที่1โอเมก้าตัวสุดท้ายของอักษรชุดกรีกอัลฟาโอเมก้า พระคัมภีร์ข้อไหนที่บอกว่าพระองค์เป็นอัลฟาเป็นโอเมก้าวิวรณ์บทที่21ข้อที่6จำข้อนี้ไว้พี่พระเยซูเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดพระองค์คือที่หนึ่งและที่สุดท้ายพระองค์อยู่เหนือกาลเวลาอิสยาห์บทที่57ข้อ15พระบิดาเราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระเยซูไถ่ ยอห์นบทที่14ข้อที่16ถึง17กล่าวไว้อย่างนี้และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่านท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านพระองค์ประทานผู้ช่วยองค์หนึ่งที่อยู่กับเราเรามีพระวิญญาณพระองค์ก็เหมือนกับมีพระเจ้าอยู่ในเราเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ก็เหมือนกับพระคริสต์ทรงอยู่ในเรา เพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานทุกสิ่งในนามของใครพระเยซู